สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนครับผม ในช่วงโควิดที่รุนแรงนะครับระลอกที่ 3 ที่ 4 แล้วของบ้านเรานะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับการ workfromhome นะครับ หรือว่าการดูอินเทอร์เน็ตมาบอกกันนะครับผม อินเทอร์เน็ตแบบไหนที่เหมาะกับการใช้งานของเรา หรือไอเน็ตแบบเนี้ย120 กิกเอย10 เมกะบิตเอย500/500เนี่ย ก็พบจุดนะครับ จุดสังเกตดีกว่า จุดสังเกตในการใช้งานที่จะมาบอกเล่าให้เพื่อนๆเนี่ย ได้ตรวจสอบดูว่าเฮ้ย ช่วงนี้มีเงินจำกัด กูจะใช้เน็ตยังไงดีวะให้มันครอบคลุมการใช้งานของเรา ให้มันเหมาะกับการใช้งานของเรานะครับ หลายๆคนอาจจะทั้งมีเงินทั้งไม่มีเงินนะครับผม แล้วมีความจำเป็นอย่างเงี้ย หรือบางคนแบบยังอยู่สุขสบายอยู่ แล้วก็อยากจะใช้เน็ตช่วงเวลาเนี้ยให้มันแบบคุ้มหน่อยในการดูหนังดูซีรีส์ออนไลน์ หรือว่าติดตามข่าวสารบ้านเมืองที่เขากำลังแบบมีการเช็คว่าผู้คนติดโรคกันอยู่ตรงไหนบ้าง ใกล้บ้านเราไหมนะครับ จิตอาสาอยู่ตรงไหน หรือว่าต้องการจะแชร์ข้อมูลในการช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย อินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยมันเป็นความจำเป็นมากๆนะครับ ในส่วนของช่วงเวลาณวันนี้นะครับผมก็เลยมาแนะนำวิธีนะครับ การดูอินเทอร์เน็ตว่าแบบไหนที่มันเหมาะกับการใช้งานของเรากันบ้างนะครับอ่ะมาดูกันเลย อันนี้นะครับเป็นตัว test speed นะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับผม ตัวนี้คือตัว test speed อินเทอร์เน็ตนะครับ Wi-Fi ที่บ้านนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ ใช้ Wi-Fi อยู่เนาะ เราลองมาดูกันนะครับว่าช่วงนี้ฝนตกด้วยจะ test speed ไปได้เท่าไหร่ เพราะอะไรที่จะต้อง test speed ให้ดูก่อน เพื่อให้เห็นนะครับ ตัวเลขที่อยู่บนหน้าจอนี้ แล้วก็สามารถเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราอ่ะจะซื้อต่อไปในอนาคตได้นะครับอ่ะน่าจะเลขออกมาแล้วล่ะอ่ะมาดูกัน ตัวนี้แบงคอกหรือพื้นที่ใกล้เคียงนะครับช่วงนี้ฝนตกนะครับอ่ะเรามาดูนะครับ ตัวนี้ test speed เสร็จละ เกิดอะไรขึ้นบ้าง สิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้คือดาวน์โหลด อัปโหลดนะครับ ผมอธิบายในส่วนที่ผมสามารถอธิบายและเข้าใจได้ง่ายก่อนแล้วกันเนาะจะได้ไม่ยืดยาวเกินไปนะครับ ดาวน์โหลดตัวนี้คือ 278.2 MB ในช่วง peak เลยเนี่ย มันไปเกือบ 300 MB แล้วก็อัปโหลดนะครับ เวลาเราดาวน์โหลดข้อมูลอะไรต่างๆ มาไว้ในเครื่องคอมของเรานะครับ ก็จะอยู่วิ่งอยู่ที่ประมาณ 278 ผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยๆดูไปพร้อมๆกัน แล้วก็ในช่วงของการอัปโหลดตรงนี้นะครับ มัน peak ไปอยู่ที่ 175.2 MB นะครับอ่ะให้ดูหลักของเลข100กว่านี่ก่อน และเราจะลองมาอธิบายง่ายๆกันดูนะครับว่าเฮ้ย แล้วมันแรงหรือไม่แรงอ่ะ แล้วมันเร็วหรือไม่เร็วอ่ะ เดี๋ยวผมขออธิบายอย่างนี้นะครับ การเรียกหน่วยในการที่จะ ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยมีการเรียกอยู่2แบบนะครับ2แบบในที่นี้เพื่อที่จะแยกแยะให้ทุกคนเข้าใจเลยเนี่ย คือแบบนี้นะครับ นี่ครับ คือยกตัวอย่างนะครับ อันนี้เอาตัวอย่างมาจาก ใน พันทิปนะครับผมขอยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ การยกตัวอย่างในครั้งนี้คือเปรียบเทียบกันเป็น2แบบนะครับคือ การเรียกแบบความเร็ว หรือการเรียกแบบความจุ แล้วมันต่างกันยังไงไอการเรียกความเร็วกับความจุอ่ะมาดูตัวอย่างในอินเทอร์เน็ตกันนะครับว่ามันต่างกันยังไงอ่ะตัวนี้ ผมยกตัวอย่างว่า สมมุติตัวนี้อินเทอร์เน็ตนะครับขอยกตัวอย่างขออนุญาตใช้แผ่นป้ายจาก True นะครับผม120 กิกะไบต์นะครับเห็นไหมครับว่าตรงนี้เขียนว่าเน็ตเต็มสปีด จำนวน10กิกต่อเดือนเมื่อใช้ครบปริมาณที่กำหนดจะสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องที่ความเร็ว128 KB นะครับตลอดเลยอ่ะให้ดูแค่นี้ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับว่า128 120กิกะไบต์เนี่ยกิกะไบต์ตัวเนี้ยคือความจุ ไอตัวใหญ่ๆเนี่ย ตัวย่อใหญ่ๆเนี่ย GB เนี่ย คือความจุ ตัวเนี้ยคือความเร็วเราต้องแยกกันก่อนนะครับว่า2ตัวเนี้ยแตกต่างกัน ความเร็วกับความจุ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นอย่างนี้นะครับว่า พอเขาให้มา120ความจุ120มันก็จะวิ่งโดยใช้ความเร็วยกตัวอย่างนะครับความเร็วคือที่ผมยกตัวอย่างก็คือตัวนี้128หรือมันอาจจะวิ่งได้มากกว่านั้น มากกว่านั้นคืออะไรนี่ครับเห็นข้างๆนี่ไหมครับ1เมกะบิตอธิบายให้เห็นภาพกันง่ายๆนะครับ120กิกะไบต์ตัวนี้ คือ ตัวความจุตัวนี้128คือความเร็วในการวิ่ง มันจะวิ่งเนี่ยครับ128ปุ๊บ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 วิ่งไปนะครับ ก็นาฬิกาของ120นะครับจะนับถอยหลังลงเรื่อยๆวิ่งไปแล้วนะ110มันจะนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับวิ่งไปแล้วมันก็จะปรับลดตัวนี้ครับ ปริมาณนะครับตัวนี้คือปริมาณ120เนี่ยให้ลดลงไปเรื่อยๆถ้าเกิดใครเห็นตัวเนี้ย ให้คิดไว้เลยว่า ตัวเนี้ย มันมีวันหมดครับ 120 กิกะไบต์นะครับ ถ้ามันเป็นตัวใหญ่ตัวเนี้ย ตัวใหญ่ๆเนี่ย GB ตัวใหญ่นะครับ แล้วลองมาเปรียบเทียบตัวนี้ ตัวนี้คือ KBPS นี่เขาเรียกว่าตัวอักษรพิมพ์เล็กตัวเล็กนั่นเองนะครับ ตัวเนี้ยมันคือความจุ GB คือความจุ แต่ว่า KB คือความเร็ว เฮ้ย ดูยังไง อ่ะ ลองดู 120 ถ้ามันวิ่ง 128 นะครับ มันจะวิ่งที่100วิ่ง 128 วิ่งไป วิ่งไป วิ่งไปเรื่อยๆ 128 128 คุณลองเอา 128 คูณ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  128 มันจะเพิ่มปริมาณไปเรื่อยๆ นะครับ ต้องดูว่ามันจะเพิ่มปริมาณอะไปเป็นเท่าไหร่จนถึง 120 กิก เท่ากับว่า 120 กิกเนี้ย ความจุเนี้ยมันมีวันหมดครับ เพราะว่าความเร็วตัวนี้มันวิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งไปจนถึงความเร็วที่ 100 ในความจุตรงนี้ที่ให้มาจนหมดแล้ว อายกตัวอย่างเปรียบเทียบกันจาก True Move ด้วยกันเองนะครับผม ว่าตัวนี้เห็นไหม ถ้ามันไม่หมดมันจะไม่บอกว่าจะสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องที่ความเร็วเท่านี้ เพราะว่าอะไรครับ เนี่ยเน็ตเต็มสปีด 10 กิกะไบต์ตัวนี้ครับ กิกะไบต์ตัวนี้คือความจุ ใช้จนความจุเนี้ยมันหมดแล้ว มันก็เลยให้ มันไม่ให้ความจุคุณแล้ว แต่มันยังให้คุณเล่นอยู่ เล่นในปริมาณอินเทอร์เน็ตที่ค่อนข้างช้านะครับ 128 เนี่ยแต่ถ้าเป็นมือถือรุ่นใหม่ๆหน่อยก็อาจจะยังเล่นได้อยู่ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ย มันไม่โหลดเลย มันไม่เห็นเลยอะไรประมาณนี้นะครับผม สิ่งที่มันเปรียบเทียบได้ ผมให้ดูข้างๆตัวนี้ โหเน็ตขั้นเทพมาราธอน นี่ ปุ้ง กดเข้าไปดู เน็ตขั้นเทพมาราธอน นี่ครับ เห็นไหมครับ 1 ตัวนี้เป็นตัวเล็ก เพราะอะไรครับ เพราะตัวนี้คือความเร็วนะครับ ไม่ใช่ความจุนะ 1 เมกะบิต ตัวนี้คือความเร็ว 2 เมกะบิต คือความเร็ว เห็นไหม ไม่ลด speed เลย วิ่งปุ๊บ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  ใครวิ่งเท่าไหร่ก็วิ่งได้เท่านั้น อันนี้วิ่ง 1 เมกก็วิ่งอยู่ 1 เมกแอดหยุดผมไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ ผมไม่มีความจุ ไม่มีขอบเขตที่มากำหนด ว่าผมจะไปหยุดที่ 10 กิก 20 กิก 50 กิก ไม่นะครับ ไม่มีตรงนั้นนะครับ ทีนี้เพื่อนๆคงเข้าใจแล้วนะครับว่าไอตัวใหญ่นะครับ กิกะไบต์กับเมกะบิตมันต่างกันยังไง ให้ยกตัวอย่างคือถ้าเห็นเป็นตัวใหญ่ตัวหนังสือพิมพ์ใหญ่ต่อท้ายเลขเนี่ยคือความจุนะครับ กับอีกแบบหนึ่งคือความเร็วนะครับ คือความเร็วในการวิ่งนะครับ มันจึงมีอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่ ให้คุณเห็นใน2มุมคือมุมหนึ่งคือต้องการความจุอีกมุมหนึ่งคือต้องการความเร็วนะครับทีนี้มาดูกันนะครับว่า1เมกะบิตตัวนี้โยนกลับมานะครับที่ผมแนะนำไปตอนแรกว่าที่บ้านของผมเนี่ยใช้เน็ตเท่าไหร่เน็ต Wi-Fi เขาใช้กันอยู่เท่าไหร่มาดูกันอันนี้เท่าไหร่1ตัวเล็กใช่ไหม MB ใช่ไหม2 MB ใช่ไหม4 MB ใช่ไหม ย้อนกลับมาดูครับเน็ตบ้านผม200กว่า MB เป็นไงครับดาวน์โหลดอัปโหลดยัง100กว่า นะครับอันนี้คือเน็ตบ้านนะครับ เน็ตบ้านนะครับคิดดูนะครับว่า เน็ต ที่มือถือเราใช้ได้นะครับเวลาที่เราซื้อเนี่ยมันให้เราอ่ะ1 MB 2 MB 4 MB นะครับเลข1เลข2เลข4เนี่ย ห่างกันเป็นร้อยเลยครับเห็นไหมครับ นี่มัน200กว่าก็เพราะว่าทำไม Wi-Fi เนี่ยถึงเป็นที่ต้องการในการใช้ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ Wi-Fi มันเร็วกว่าเยอะอยู่แล้วมันหลายสิบเท่าหลายร้อยเท่าอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมเอ่ยอันนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับผมต้องการให้เห็นภาพนะครับผมต้องการให้เห็นภาพว่าเวลาเราไปจ่ายเน็ตบ้านเราจ่ายแพงกว่าอยู่แล้วนะคะแล้วแต่คุณสามารถ ลองนึกดูก็ได้ว่ามันคุ้มกว่าไหมถ้าเราใช้ได้หลายเครื่องมี Wi-Fi เครื่องเดียวที่บ้านโหลดได้เป็น 200-300 เริ่มมองออกแล้วเนาะเริ่มมองออกแล้วใช่ไหมครับว่าการเปรียบเทียบให้ดูการใช้งานแบบนี้จะเป็นยังไงผมต้องการที่จะเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพว่าความจุคืออะไรความเร็วคืออะไรและเราจะเลือกเน็ตยังไงให้เหมาะกับเราถ้าคนที่ต้องการที่จะ ดูข้อมูลออนไลน์โซเชียลปกติเนี่ยมันจะต้องซื้อที่ประมาณเท่าไหร่อันนี้ให้ทุกคนไปประเมิน การใช้งานของตัวเองนะคะเพราะว่า โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดใครใช้เป็นรายเดือนเนี่ยพนักงานของ แต่ละสถานที่นั้นๆนะครับแต่ละเครือข่ายอะครับเขาจะมีเลขบอกนะครับว่าเดือนนึงเนี่ยเราใช้อินเทอร์เน็ตไปประมาณเท่าไหร่อย่างผมเนี้ยเดือนที่ผ่านมาเดือนก่อนๆจะใช้ประมาณ 50-70 กิก ผมก็จะรู้แล้วว่าโอ้โหใช้ไป 50-70 กิก กิกอันไหนนะครับกิกก็คืออันเมื่อกี้นะครับก็คือตัวนี้ นี่เห็นไหมครับ120 GB คือให้ความจุผมใช้ความจุเดิมไปทั้งประมาณ70นะครับแต่ถ้าผมซื้อเน็ตอันนี้น่าจะคุ้มสำหรับผมนะแต่ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมไม่ชอบเน็ตช้านะครับผมใช้ iPhone 11 ไม่ชอบเน็ตช้านะครับก็อยากจะให้มันวิ่งเร็วอะ วิ่งเร็วแบบไม่ลด speed อะผมก็เลยจะต้องไปหาตัวเครือข่ายที่มันไม่ลด speed ว่าอันไหนที่มันเหมาะกับเรานะครับ สำหรับอันนี้ผมแนะนำนะครับคนที่ชอบเล่นเน็ตเร็วนะครับเน็ตแรงเน็ตเร็วนะครับตัวนี้จะเหมาะกับคุณนะครับให้ดูเป็นพวกนี้นะครับเมกะบิตตัวนี้เมกะบิตลองดูเครือข่ายอื่นนะครับว่าเขามีอะไรน่าสนใจบ้างเห็นไหมครับ DTAC ให้มา 10 เมกะบิตนะครับ 7 วันราคาเท่านี้ 3 เดือนนะครับ ราคาเท่านี้ลองไปเฉลี่ยกันดูนะครับว่าคุ้มไหม แต่สำหรับผมเนี่ย เพดานของโทรศัพท์มือถือตอนนี้ มันวิ่งได้สูงสุดเนี่ยไอ้10 เมกะบิตเองนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้ Wi-Fi เนาะผมไม่รู้ว่ามีเครือข่ายไหนเนี่ยแรงไปกว่านี้อีกไหมนะครับ อย่างอันเนี้ยเราไม่ต้องคำนึงถึงตัวนี้เนาะตัวนี้มันเป็นความจุที่ผมอธิบายไปนะครับ เราไม่ต้องการให้มันมีความจุมาเป็นตัวบังคับ เอาง่ายๆ เราต้องการวิ่งปรูดปรัด เนี่ยครับ เห็นไหมอันนี้เขาขายความจุ 50 GB เนี่ยเน็ตถ้าเห็นตัวอักษรย่อตัวพิมพ์ใหญ่เนี่ย นี่คือความจุเห็นไหมครับ เฮ้าแล้วท่านเนี่ยเน็ตแรงไม่ลด speed ความเร็ว 2 เมกเห็นไหมตัวนี้จะไม่มีเรื่องความจุมาเป็นตัวบอกเลยนะครับ แต่ตัวนี้จะคือเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed นะครับ ไม่ลด speed คืออะไร มันจะวิ่งอยู่ที่มาตรฐานเท่านี้เข้ามาที่เครื่องเราอะไม่ว่าเราจะหยิบมือถือกด ปุ๊บสแกนหน้าสแกนนิ้วเสร็จปุ๊บเนี่ยกดไปที่คลื่นไหนหรือว่าเว็บไซต์ไหนเนี่ย มันจะเข้าตัวนี้ที่ความเร็วเท่านี้เลย นะครับ แต่ก็แล้วแต่สัญญาณบางคนบ้านมุมอับหรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะ ต้องดูอีกทีนะ กิกะไบต์คือความจุ กิกะบิตคือความเร็วนะครับ แล้วแต่การใช้งานของเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาแนะนำในส่วนตรงนี้ที่พอจะช่วยได้ในช่วงที่ควรที่จะ save ควรที่จะประหยัดนะครับ แล้วก็ workfromhome อยู่ที่บ้านนะครับ ยังไงใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ